สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมาทำคลิปนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดของป.5 นะคะ เรื่องครอบครัวพอเพียงนะคะคลิปนี้ก็จะเฉลยในหน้าที่ 1 ก่อนนะคะ หน้าที่ 1คำตอบที่นักเรียนได้มานะคะ อาจจะไม่ตรงนะกับคำตอบที่ครูจะเฉลยนะคะ ถ้าผิดนะให้นักเรียนแก้ไขนะคะให้ถูกต้องนะคะ พร้อมที่จะเฉลยหรือยังคะ นะพร้อมแล้วไปเฉลยเลยนะคะ อย่าลืมแก้ไขด้วยนะคะ
แบบฝึกหัดที่ 1 นะคะ หน้า 1 ค่ะ ข้อที่ 1 อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม หนังสือเรียนภาษาพาที เรื่องครอบครัวพอเพียงค่ะ 1. บอกชื่อสมุนไพรจากเรื่องที่อ่าน และนำเสนอรายการอาหารที่นักเรียนต้องการรับประทานโดยมี พืชสมุนไพรเป็นส่วนประกอบค่ะ มาดูเลยนะคะ ชื่อสมุนไพรรายการอาหารค่ะ อันแรกนะคะ ขี้เหล็กค่ะ รายการอาหารก็คือ แกงขี้เหล็กนะคะ 2. ดอกอัญชัน ไข่เจียวดอกอัญชันค่ะ 3. มะละกอพริกขี้หนูมะนาวนะคะ อุปกรณ์ที่เอาไว้ทำส้มตำค่ะ นะคะ รายการอาหารก็คือส้มตำนะคะ นักเรียนสามารถเขียนพืชสมุนไพรอย่างอื่นประกอบลงไปด้วยได้เลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ สิ่งที่ครอบครัวของเมฆและฝนนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปปากช่อง มีอะไรบ้าง และทำไมจึงต้องเตรียมเช่นนั้นนะคะ สาเหตุที่ต้องเตรียมค่ะ คือแม่ เตรียมหมูหมักไก่ หมูหมักไก่หมักนะคะ เอาไว้ไปทำอาหารที่บ้านป้านิดค่ะ สาเหตุที่ต้องเตรียมนะคะ เพราะว่าบ้านป้านิดค่ะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เชิงเขา และก็อยู่ไกลจากในเมืองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้
สำหรับหน้าที่1นะคะก็เฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ตรวจทาน นะคะคำตอบที่ได้นะคะลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ถ้าเหตุการณ์ปกติคุณครูก็จะมาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปที่1ผ่านไปเดี๋ยวต่อด้วยคลิปที่2นะคะ